สวัสดีค่ะ เรียนภาษาไทยแบบง่ายๆกับคุณครูหลิวภูสิดาอินเคนค่ะ ในเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องประโยคกันนะคะ เรามาดูความหมายของประโยคกันก่อนค่ะ ประโยคคือการนำคำกลุ่มคำมาเรียงต่อให้เป็นข้อความที่มีความหมาย อ่านหรือฟังแล้วเข้าใจได้ว่า ใครทำอะไร อย่างไร ต่อไปเราไปเรียนรู้ชนิดของประโยคกันนะคะ ชนิดของประโยคมีอยู่ 6 ชนิดดังนี้ค่ะ ประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง นักเรียนได้รู้จักชนิดของประโยคกันไปแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้ลักษณะของประโยคกันค่ะ ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกให้ทราบ ประโยคไม่ต้องการคำตอบ เช่น พ่อรดน้ำต้นไม้ ฉันชอบดื่มนม แม่ทำกับข้าวอร่อย ต่อไปเราไปเรียนรู้ประโยคคำถามกันค่ะ ประโยคคำถามมักมีคำว่าอะไร ทำไม ที่ไหน เหตุใด เพราะอะไร อย่างไร อยู่ในประโยค เช่น ใครรู้จักโรงพยาบาลศิริราชบ้าง นักเรียนกำลังศึกษาอยู่ที่ไหน ครูสวยไหม ต่อไปเราไปเรียนรู้ประโยคปฏิเสธกันค่ะ ประโยคปฏิเสธมักมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ อยู่ในประโยคตัวอย่าง เหมยไม่ชอบไปโรงพยาบาล นี่ไม่ใช่กระเป๋าของฉัน แม่ไม่ได้มาที่นี่ครับ ต่อไปเราไปเรียนรู้ประโยคแสดงความต้องการกันค่ะ ประโยคแสดงความต้องการมักมีคำว่า อยาก ขอ ต้องการ อยู่ในประโยค เช่น ฉันต้องการเป็นนักบิน หนูอยากเรียนวิชาภาษาไทย ผมขอซื้อลูกชิ้น2ไม้ครับ ต่อไปเรียนรู้ประโยคคำสั่งกันค่ะ ประโยคคำสั่งมักมีคำว่า อย่า จง ห้าม อยู่ในประโยค เช่น อย่าวิ่งเล่นในห้องเรียน จงตั้งใจเรียนหนังสือ ห้ามกินขนมในห้องเรียน ต่อไปประโยคสุดท้ายค่ะ ประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องมักมีคำว่า โปรด กรุณา ช่วย อยู่ในประโยค เช่น โปรดบอกเขาด้วยนะคะ กรุณาฟังฉันให้จบก่อนค่ะ ช่วยหยิบดินสอให้หนูหน่อยค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ประโยคกันไปแล้วนะคะว่า ประโยคมีความหมายว่าอย่างไร และชนิดของประโยคมีกี่ชนิดอะไรบ้าง นักเรียนจำชนิดของประโยคกันได้แล้วนะคะ ว่าประโยคแต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไร วันนี้คุณครูขอให้นักเรียนทุกคน ทบทวนบทเรียนที่เราเรียนผ่านมาเมื่อสักครู่ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูสวัสดีค่ะ